รักที่มันดีๆรักนั้นมันต้องแบบไหน ลองกันสักทีแล้วเราคงจะรู้ได้ ลองดูไหมว่าจังหวะความรักของเธอกับฉันจะตรงกันจะคู่กันและเราจะเข้าจังหวะความรักได้ดีแค่ไหน จะเป็นไงจะอย่างไรก็คงต้องรักกันดูสักที
เรื่องสนุกๆเกิดขึ้นเพราะคนเหล่านี้ครับนายโฟก graphic designer ช่างฝันแต่เรียกช่างเพ้อฝันน่าจะเหมาะกว่าเพราะทำงานที่ไหนเขาก็เชิญออกตลอดคนนี้คือสงเป็นลูกอาเซียใหญ่อากงของสงเพิ่งเสียสงเลยวุ่นวายอยู่กับงานศพของอากงส่วนนี่คือหย่องเป็นนักดนตรีวงไฮไฟเพิ่งถูกนักร้องนำแยกวงไปออกอัลบั้มเดี่ยวช่วงนี้เลย sad สุดๆถึงกับคิดฆ่าตัวตายสองคนนี้คือเพื่อนซี้ของนายโฟก ส่วนนี่คือแจ๊ดพี่สาวจอมยุ่งของโฟกคอยจ้ำจี้จ้ำไชในโฟกให้เป็นผู้เป็นคนกับเขาสักทีและนี่คือป๊อปน้องนุชสุดท้องของบ้านที่ทั้งแสบและซ่าและสุดท้ายเพียงอ้อลูกค้าขาประจำของพี่แจ๊ดทำงานเป็นพยาบาลซึ่งเป็นอาชีพเดียวที่โฟกทั้งเกลียดทั้งกลัวเข้ากระดูกดำเรื่องมาถึงตอนที่พี่แจ๊ดจับได้ว่าโฟกถูกไล่ออกจากงานจะเป็นยังไงต่อไปเชิญชมเลยครับ
นายจะมาเปิดออฟฟิศ graphic design ในร้านกาแฟเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้ยไม่เอาหรอก graphic design อะไร
พูดเรื่อง graphic design อะไรกันเหรอคะ
เอ้า มาจากไหนเนี่ย
graphic design นี่ตัดสติกเกอร์หรือเปล่า
ไม่ใช่จ้า graphic design เนี่ยเขาทำนามบัตร
โอ้ไม่ใช่ครับนี่ไม่เข้าใจครับว่า graphic design กันเลยใช่ไหม
เข้าใจดิก็ทำนามบัตรไง
ตัดสติกเกอร์
จ้ายัง
เข้าเล่ม
เอาเป็นว่าคนอื่นเขาเข้าใจงานผมกันแล้วกันแล้วก็ผมจะหาสักมุมหนึ่งของร้านเนี่ยเปิดออฟฟิศ graphic design ครับพี่แจ๊คครับ
โอ้
นะพี่แจ๊ดนะพี่แจ๊ด
เหลือโฟ
น้องพี่แจ๊ดนี่แปลกๆนะคะ คนอะไรแปลกจริง
เขาก็เป็นคนอย่างนี้แหละจ้ะ จริงอ๋อวันนี้ดื่มอะไรดีจ๊ะ
เอาเหมือนเดิมค่ะ โอเคจ้ะ เฮ้ยถึงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อน เปิดประตู เดินมาตรงนี้นั่งเก้าอี้เอากระเป๋าวางไว้ตรงนี้ลุกขึ้นเอากระเป๋าแล้วก็เดินมาที่ประตู
จริงอ๋อ
เอ๊ะ ผิดหรือเปล่าคะ
ทำไมอะจ๊ะ
เมื่อวานน่ะพี่อทำมือถือหายก็เลยมาทวนความจำว่าทำหายไว้ที่ไหนอะค่ะ เฮ้ยพูดแล้วลืมเลยถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยเอาใหม่อีกแล้วอะเปิดประตู มานั่งตรงนี้เอากระเป๋าไว้ตรงนี้ลุกขึ้นเอากระเป๋าแล้วก็เดินไปตรงนี้
ยังมีหน้ามาว่าคนอื่นเขาแปลกเลยเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้ทิพย์ฉันไม่กลัวแก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11หยอง แกทำสำเร็จแล้วแกสามารถมองหน้าฮิปได้เกิน10 วินาทีแล้วไอ้หยอง
ใช่ ต่อไปนี้ฉันจะไม่เสียใจกับไอ้คนหักหลังดังและยวงแกอีกต่อไป
ใช่แล้วทิ้งมันไปไอ้หยองสุดยอด ดีมากดีมาก โอ้ยโทรมาตามอีกแล้ว ฮัลโหลเตีย รู้แล้วเดี๋ยวกลับแล้ว เอกสาร ก็เดี๋ยวกลับไปเซ็นเอกสารก็ได้ไงเตียโถ
พี่หยอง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 
เตีย อะไร
ดูนี่ดิเมื่อวานนะป๊อปไปสยามมา
อะ
แล้วเขาก็แจกคลิปให้โหลดในมือถือด้วยอ่ะดูสิว่าเป็น
เหรอ
MV ใคร
แค่นี้นะเตีย ป๊อป เอาอะไรให้หย่องมันดูเนี่ยเฮ้ยเอาอย่างนี้มันดูทำไม
อ้าว ก็เนี่ย MV ของพี่เขาไม่ใช่หรอ
ก็หย่องมันโดนทิ้งถ่วงแล้วป๊อปเข้าใจเปล่าอย่าอย่างนี้
ทิ้งห่วง
อย่าอย่างนี้ป๊อปดู จะไม่ไปไหนแล้วไอ้หย่องไอ้หยองไอ้หยอง แกทำอะไรออกมานี่ปุ่มเปิดมันอยู่ตรงนี้
ไม่ใช่เราต้องช่วยเขาออกมา
ออกมาหยองเฮ้ย แกคิดอะไรของแกเนี่ยแกไปสระผมในนั้นไม่ได้นะเว้ย
ไม่ได้ฆ่าพ่อ ไม่ได้ฆ่าตัวตาย
เฮ้ย ไม่ได้ละแกอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วหยอง ฉันจะพาแกไปหาที่สนุกเปิดหูเปิดตากันนะ แกอยู่ที่นี่แกไม่รอดแน่เลยหยอง
ฮัลโหล ฮัลโหลเอ้า เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลครับโทรศัพท์ไม่รู้ว่ามันอยู่กับผมได้ยังไงครับยังไงช่วยมารับคืนที่ร้านโฟกราฟ ฮัลโหลครับฮัลโหลได้ยินไหมครับ เอ้า แล้วนี่ของเรานี่ของใครวะเนี่ย มาอยู่เหมือนกันเดะเลยอะ เฮ้ย ปาน
ป๊อปหาลูกค้ามาให้
ลูกค้าอะไร
คือว่าเพื่อนป๊อปเนี่ยอยากให้พี่โฟกช่วยดีไซน์กราฟิกให้หน่อย
ดีไซน์กราฟิก เข้าไปข้างในเลยข้างในเชิญเขา นี่ เพื่อนชื่ออะไรนะ
กราฟิก
อ๋อกราฟิกไป ลูกค้าคนแรกมาที่เชิญเลยครับข้างในครับ ป๊อปไหนเพื่อนใช้ทำอะไรว่ามาสิ
คือว่าเพื่อนป๊อปเนี่ยอยากให้พี่โฟกช่วยเข้าเล่มให้หน่อยเนี่ยเข้าเล่มอันเนี้ย
ป๊อป ไองานเข้าเล่มกับงาน graphic design เนี่ย มันคนละเรื่องกันนะน้อง
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่งาน graphic design ซะหน่อย
แต่มันก็คือกันนั่นแหละ
งาน graphic design มันต้องอย่างนี้ พี่คะยังไงก็ช่วยห่อปกให้หนูหน่อยแล้วกันนะคะเอาปกพลาสติกด้วยนะคะ
โอ้
ห่อปกแล้วน้อง โอ้โหได้เลยมา เชิญทางนี้เลย
มาเลยมาเลยเนี่ย
ทางไหนคะ
เชิญครับทางนี้เลยฮะทางนี้เลย อ่ะ น้อง
คะ
อ่ะ ไปเลยมาทางไหนกลับไปเลยไปเลยไป
นี่ไหนฟอกทำอะไรไล่ลูกค้าเหรอ ไล่ลูกค้าได้ยังไงฮะเขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำสิ
นั่นนี่นู่นก็ไม่ทำนี่ก็ไม่ทำเนี่ยแล้วเงินอ่ะอยากได้ไหมเนี่ย
ไอ้เงินน่ะอยากจะได้แต่ไองานเข้าเล่มกับห่อปกเนี่ยมันไม่ใช่งาน graphic design you know
โอ๊ยไม่รู้
กลับไปเลย
อะไรก็ไม่รู้กราฟของ graphic design ไม่มีใครเขาเข้าใจงานแกหรอก
ไม่มีใครเข้าใจงานผมเลยอ่ะ
ก็ใช่อะดิ
โอ้ขอโทษนะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเท่าไหร่เปิ้ลเห็นน้องเขาพูดนะฮะ คือไอ้งานกราฟิกเนี่ยนะฮะมันคือการ communicate artistic and meaning ด้วยงาน two dimension ครับ เพื่อให้เราทุกคนเนี่ยได้เกิดความ appreciate
Appreciate
Oh yes yeah appreciate
appreciate
you good นะ
โอ้เฮียเกรส
โอเค จริงๆแล้วเนี่ยตะกี้พี่นั่งคิดกำลัง work งานชิ้นหนึ่งอยู่ อยากให้ช่วย consult สักหน่อยได้ไหม
คนเศร้า
Yes.
โอ้ welcome here
Oh yeah thank you.
เชิญ เชิญเชิญทางนี้โอ้เห็นไหมพี่แจ๊คมีคนเข้าใจแล้ว Two coffee please you know
ฉันคิดตังค์นะฟอก
โอ้เฮียขอโทษที่ให้รอนาน What do you want?
แบบนี้เลยใช้ได้เลย
Brochure?
Yeah.
You want
ไทย